สำหรับใครที่อยากจะหาร้าน Robux เลยดีนะครับผมขอแนะนำร้านชัยบอกนั่นเองครับผมร้านชัยบัคเองนะครับผมเป็นร้าน Robux ระบบกลุ่ม rate 5ระบบ ID Pass rate 6ถึง rate 9นะครับผมใครที่อยากจะเติมนะครับก็มาเติมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็มีระบบ
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยรายการนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเป็นแล้วเช่นเคยนะครับ NEO GAMING นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเอาวิธีนะครับวิธีการเอา Coffee Dance นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นไอ้นี่นั่นเองนะครับเป็นแบบว่า เป็น Stand ที่ชื่อว่า The World อะไรสักอย่างนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวขออ่านสักแป๊บนึงนะชื่อว่า Universal Time นะครับไม่ใช่นะชื่อว่า Coffin Boi นั่นเองนะครับผมนะวิธีการทำนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนไว้ในคลิปนี้เลยในการนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้รู้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยรายการนะครับผมโอเคนะคลิปนี้ขอสักประมาณ20ไลค์นั่นเองนะครับผมดูครับเชิญกดหน่อยรายการเนอะคนดูโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำแล้วกันเนาะก็นะครับสำหรับในตอนแรกนะครับก็อาจจะมีสิ่งกระโชกเข้าบ้างขอโทษด้วยนะครับแป๊บหนึ่งโอเคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน Discord ของเกมนี้ก่อนเลยรายการนี้ครับผม Universe Time นี่ครับผม ซึ่งในเกมนะครับผมก็จะมีแบบพวกแบบ Snake Piece นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของDiscord อันนี้ไว้ให้นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับผมเป็นเพิ่งอัปเดตมาตอนเช้านี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็นะครับจะถามว่าโหดไหมคืออยู่ในระดับที่โหดมากเลยนะครับผมพูดได้ว่ามันโหดมากเลยนะครับซึ่งนะครับใน Discord นี้ก็จะบอกเกี่ยวกับอัปเดตใหม่เนาะซึ่งอันนี้ผมก็จะมาสอนในคลิปหน้าแล้วกันมันชื่อว่า Made in Heaven นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ Made in Heaven มาแล้วแหละนะครับผมแต่ยังไม่ได้เป็นร่างนี้นะครับผมโอเคซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำ Coffin Boi ก่อนเองนั่นเองนะครับผมคุณดูโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่ง Coffin Boi นะครับก็ต้องใช้ส่วนประกอบหลักๆเลยเนี่ยนั่นก็คือต้องใช้ The World นั่นเองนะครับผม The World เนี่ยต้องเป็น The World ธรรมดานั่นเองนะครับไม่ใช่ The World ที่มันจะเป็นแบบว่าร่างที่มันเป็นแบบอุลตร้าแมนอะไรมานี้ไม่ใช่นะครับผมมันจะเป็น The World หน้าปกตินั่นเองนะครับมันจะมี The World 2ร่างนั่นเองนะครับผมซึ่ง The World ร่างแรกเนี่ยมันจะเป็น The World แบบปกตินะครับแล้ว The World ร่างที่2เนี่ยมันจะเป็น The World ประมาณแบบว่าหน้าตามันจะแบบตาใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ คือว่าหน้าตามันจะแบบลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับผมนะก็โอเคนะครับต้องใช้ The World ธรรมดาเท่านั้นนะครับผมนะและลำดับต่อไปนะครับที่ต้องใช้เนี่ยนั่นก็คือ Dio's Diary นั่นเองนะครับผมใครยังไม่รู้จัก Dio's Diary เดี๋ยวผมมาไปดูรายการเนาะ อันนี้นะครับคือ Dio's Diary เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะสุ่มเกิดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอหาให้ดูนะครับซึ่งมันจะเกิดทุกๆประมาณ 1,500 วินะครับผมหรือให้ตีเป็นเวลาก็จะประมาณสักกี่นาทีก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันเนาะนะครับซึ่งผมไปเจอตรงจุดนี้เลยนั่นเองนะครับผมจุดที่ผมเจอเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเป็นตรงเก้าอี้2อันนี้นะครับผมมันจะเกิดประมาณตรงนี้เลยนะครับที่ผมเจอนะครับแล้วก็ตรงที่เสาไฟนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็สิ่งต่อไปที่ทุกคนจะต้องทำนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ มีพอทุกคนได้เจ้า The World Over Heaven มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้เป็น The World Over Heaven ใช่ไหมแล้วพอเราได้มันมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปหาสิ่งที่ชื่อว่า Hemel อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูชื่อแล้วกันนะครับผม สิ่งนี้ครับค่อนข้างที่จะหาง่ายนิดนึงนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเจอไปหลายครั้งและแบบหลายครั้งมากเลยนะครับ แต่ผมก็ได้ทำการทิ้งไปเยอะพอตัวเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนั่นคือประมาณนี้นั่นเองนะครับ มันจะชื่อว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ ใช่ มันชื่อว่า Meme diary นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Meme diary เนี่ย มันจะเป็นแบบสีเขียวๆนั่นเองนะครับผม เป็นสมุดแบบสีเขียวๆนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เจอเนี่ย แล้วมันเขียนว่า Meme diary แบบนี้นะครับ นี่คือ Meme diary นั่นเองนะครับผม เนี่ย เป็นประมาณนี้นะครับ Meme diary นะ สีเขียวๆประมาณนี้นะครับผม นะ พอเราใช้ The World Over Heaven ใช่ไหมครับ เราก็ให้กด Meme Diary เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นตัว Coffin Dance อย่าง Coffin Din Coffin Boy อย่างนี้นั่นเองนะครับผมอาจจะพูดแบบติดขัดหน่อยนะ เพราะว่าผมแบบ มึนกับโจโจ้เกมนี้เหมือนกันนะครับผมนะ ซึ่งนะครับ ที่ผมบอกนะครับ คือไอตัวนี้มันตีแรงมากๆเลยนะ ซึ่ง skill แต่ละ skill มันนี่ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับผม โอเค ก็ The World เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น The World ธรรมดานะครับ อันนี้คือ The World แบบธรรมดานั่นเองนะครับผม ที่น้องเขาใช้อยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะครับว่ามันจะเป็นวิธีแต่ละวิธีต้องมีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งมันมีประมาณ4วิธีนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม โอเค ซึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็มีแบบของเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Meme diary นะครับ หรือว่าอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยนะครับผม นะ นะครับผมก็นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับ เป็นเว็บที่ชื่อว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่ในเว็บ iUniversal Time Tio นั่นเองนะครับผม เว็บนี้ก็เป็นเว็บของเจ้าของเกมนั่นแหละนะครับ เป็นคนสร้าง map นั่นเองนะครับ ซึ่งในเว็บนี้ก็จะมีบอก Stand ทั้งหมดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างเลยนะครับผมนะ โอเคนะ ถ้าใครอยากจะมาดู Stand ในนี้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แบบใส่ธรรมะอะไรที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยอดวิวก็ถือว่าสูงใช้ได้นะ ประมาณ 500 วิวแล้วนะครับ โอเค นี่ไง Coffin Dance นั่นเองนะครับผมที่ผมมีนะครับ โอเค วิธีการใช้หรือว่าวิธีการได้อะไรมันก็จะมีบอกไว้ในนี้นั่นเองนะครับผมทุกตัวเลยนะครับ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์ subscribe ผมด้วยรายการนะครับผม ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้คือ Coffin Dance นั่นเองนะครับผมในที่ทุกคนรู้กันนะครับผมเป็นเพลงแบกโลงนั่นเองนะครับนั่นตัวนี้คือตัวแบกโลงนะ เป็น special นะครับ เป็น special นั่นก็คือ special Stand นั่นเองนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ subscribe พี่ด้วยรายการนะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ครับมีโอขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปใหม่ครับผม see you again next time have a good day ผมบ๊ายบายครับ